เหตุที่เราได้มีมติครม.ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์และผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ก็เพราะว่าสมเด็จฮุนเซนได้ไปตั้งคุณทักษิณชินวัตรไปเป็นที่ปรึกษาของเขาซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นการดำเนินการที่ไม่น่ารักของสมเด็จฮุนเซนมีนัยยะของการเข้ามาแทรกแซงในการเมืองของประเทศไทยเพราะคุณทักษิณก็อยู่ฝ่ายการเมืองหนึ่งประชาธิปัตย์พวกผมก็อยู่ฝ่ายหนึ่งเราก็บอกว่างั้นเราก็จะต้องแก้เผ็ดแล้วก็สั่งสอนฮุนเซนงั้นเราก็บอกว่าเราจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ก็เป็นมติครม.ออกมาเพื่อจะบ่งบอกความไม่พึงพอใจของรัฐบาลไทยต่อพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเมื่อเป็นมติครม.แล้วเนี่ยทางหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เริ่มดำเนินการไปไปถึงจุดหนึ่งก็มีการยุบสภามติของครม.มันก็ค้างคาอยู่หลังจากนั้นมามันก็มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลพอมาถึงรัฐบาลประยุทธ์ก็ได้ตัดสินใจที่ดำเนินการต่อในเรื่อง เอ็ม โอ ยู ด้วยการแต่งตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นมาเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนการเจรจาว่าด้วยข้อพิพาททางทะเลกับทางฝ่ายกัมพูชาก็หมายความว่ามติของประชาธิปัตย์จบแล้วตายไปแล้วสิ้นสุดไปแล้วมรณะแต่ว่าตัว เอ็ม โอ ยู ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้รับการต่อยุทธโดยรัฐบาลของคุณ
พลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์แล้วก็ล่าสุดท่านนายกแพทองธารก็บอกว่าอยู่ในระหว่างการแต่งตั้งคณะผู้แทนเพื่อการเจรจากับทางฝ่ายเขมรในเรื่องพื้นที่ทับซ้อนหรือว่าข้อพิพาททางทะเลนี้
ท่านทูตอธิบายว่ามันเป็นวิธีการแก้เผ็ดในทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างหนึ่งแต่ถ้าถามเรื่องเนื้อหาใน
การเมือง
เอ็ม โอ ยู ล่ะท่านทูตมอง
ไม่ได้มีปัญหาเนี่ยเพราะเราไม่เคยพูดเรื่องประเด็นปัญหาทางการทูต
ไม่ได้แปลว่าเรายอมรับเส้นที่เขาลากเข้ามา
ไม่มีอะไรมันไม่มีเพราะการเจรจามันยังไม่เคยเกิดขึ้นส่วนเขาจะลากกี่ร้อยเส้น ไม่ไม่ใช่ประเด็น
ก็ต่างคนต่างก็ลากกันได้
ทุกคนเราก็ลากของเราได้ เอ็ม โอ ยู ก็เหมือนพูดเป็นภาษาง่ายๆเป็นแค่แค่กรอบแนวทางว่าเมื่อเรามีปัญหาทางบกหรือทางทะเลเราจะใช้สันติวิธีเพื่อจะแก้ปัญหาไม่ใช่ส่งเรือรบหรือเครื่องบินถล่มกัน
รบกันถ้าไม่มีปัญหาระหว่างกันท่านทูตก็เห็นด้วยกับการที่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นกรอบในการเจรจา
ผมจะไม่เห็นด้วยไม่ให้ได้เพราะว่าผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลประชาธิปัตย์แล้วเมื่อปีก่อนหน้านั้นปี สี่สิบสาม รัฐบาลประชาธิปัตย์คุณชวนหลีกภัยก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม ตัว เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะเป็นฉบับปี สี่สิบสี่ ของคุณทักษิณหรือฉบับปี สี่สิบสาม ของคุณชวนมันคล้ายๆกัน
ถ้างั้นสุดท้ายท่านทูตมองการปลุกกระแสเสียดินแดนยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ณ ปัจจุบันนี้ยังไงครับ
ผมไม่รู้มันมาจากไหนด้วยเหตุผลอันใดแต่ว่ากระทรวงต่างประเทศก็ได้ชี้แจงไปแล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ครับ
ซึ่งอาจจะช้าไปนิดหนึ่งตอนนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้เรื่องแล้วแล้วก็บางส่วนก็ทางตัวนายกเองรองนายกเองก็นำมาพูดแล้วก็อดีตรัฐมนตรีหลายคนรวมทั้งผมด้วยคุณนพดลก็มาพูดคุณสุรเกียรติก็มาพูดผมคิดว่าถึงนาทีนี้หลังจากนี้ไปเราน่าจะมีความเข้าใจที่อะไรครับ
เข้าใจแล้ว ตรงกันละ
ที่ตรงกันหรือในระดับที่ทัดเทียมกันแล้ว